สวัสดีครับ เราอยู่ที่งาน Gamer Day ครับ วันนี้เรามาเตรียมของกันที่ Seacon Bangkae พร้อมกับสินค้าพิเศษตัวใหม่ของเราที่เป็น Limited นั่นก็คือเมาส์ Hitscan นะครับ ที่เป็น collaboration พิเศษระหว่าง LOGA และ Hitscan ใน Line Print Stream เดี๋ยวเราจะพาไปดูรอบๆกันว่าเราเอาสินค้าอะไรมาบ้างนะครับวันนี้ตัว Ashura TMR ที่เรากำลัง develop อยู่ตอนนี้ ก็ใกล้จะเสร็จแล้ว แล้วก็อื่นๆมากมายที่มีอยู่แล้วใน LOGA แล้วก็ของหายากบางตัวที่ในสต็อกมันหมดแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคีย์บอร์ดน้ำคีย์บอร์ดไฟ หรือว่าจะเป็นคีย์บอร์ดใบราบที่หาที่อื่นไม่ได้ ก็มีในที่นี่เช่นกันคีย์บอร์ดรุ่นอื่นๆนะครับสำหรับสายออฟฟิศก็มีเหมือนกัน คีย์บอร์ด604 base ป๊อกกับที่นี่ก็ยังมีอยู่ ทุกคนสามารถมาประกอบคีย์บอร์ดด้วยตัวเองได้เลย ก็คือเราสามารถมาเลือก barebone เลือกสวิตช์ทั้ง 4 ตัวของเรานะครับ แล้วก็สามารถเลือก keycap ได้เลย เจอกันที่งาน Gamer Day 16-28 กันยายนนี้ เจอกันครับ